เจ้าว่าอะไรนะ
ฮะ
ทาสีผู้เดียวสิ
ครับแม่นนี่เห็นบ่นี่
เห็นไหมเนี่ยไอเห็นไหมโซดาทำทั้งหมดได้
นี่ก็มาผู้เดียว
อะไรนะเมื่ออื่นก็มาผู้เดียว
พรุ่งนี้ก็มาคนเดียว
พรุ่งนี้ก็มาคนเดียวนี่ เป็นไงไทยอุดรภูมิใจบ่ นี่ เป็นไงยืนยิ้มเปื่อยๆนี่เห็นบ่อะไรนะพี่ว่าใหม่ซิเมื่อกี้อะไรนะ
นี่ก็มาผู้เดียว
มืออื่นก็มาผู้เดียว <laughs> เจ้าเสร็จแน่ๆเราต้องอ้ายเราสองคนต้องจับมือกันขยันทำคลิปแล้ว เดี๋ยวโซดามันก็จะบอกว่าค่อยที่ถ่ายผู้เดียว <laughs> นี่
สีรองพื้น
มีสีรองพื้นให้พร้อม สวยงามตามท้องเรื่องเดี๋ยวตรงนี้ต้องหาอะไรบังเนาะไอ้เนาะ บังแดด เห็นไหมอ้ายเป็นไงความคิดลุงทำไว้นั่นให้อ้ายด้วยนะ
อันนั้นเขาเรียกผิดได้น่ะนะ
อะไรอ่ะ
ที่พิสดาถือนั่นนะ
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไร
ลูกกิ้งครับ
มันไม่ใช่ลูก
แล้วมันอะไร
อะไรครับ
พ่อกิ้ง
พ่อกิ้งโอ้
พ่อกิ้งอ๋อ พ่อเป็นพ่อชีต้า
น้องกีตาร์นอนอยู่บ้านนั่นลูกกิ้งพะนะ
ลูกกิ้ง
โอ้มีมุกด้วยครับ
เอาละ5 บาท
มีมุกด้วย
10 บาทเนาะ
<laughs> ที่บาท
ไปตั้งคณะตลก
ไอ้เขาว่าไงป่ะเขาจะมาเปิดผับกับเจ้าดิ
มาเลิก
แต่เอาลูกมาด้วยนะ
มาเลิก
<laughs> กะว่าเฮ้ยโซดาเล่นกีตาร์เป็นบ่อ๋อโซดาร้องเพลงเป็นไทยอุดรเล่นกีตาร์
เล่นเป็น
ฮะ
เล่นเป็นกีตาร์มือเล่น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 
มันมีหนาหนึ่งกับหนาสองเนี่ย หนาหนึ่งเนี่ยเอาไว้ดีดหนาสองเนี่ยเอาไว้เคาะ
นะ
เออ
<laughs>
แม่นครับเล่นเป็นโยคะเล่น
กองก็มีด้านบนนะ ตีเป็นบ้า
บัว
เนี่ย
เนี่ย
แล้วก็เคาะเป็นไปนั้น
ตะเกียนหัดเรียนเป็นอยู่ครับ เต้าเรียนเลยทุกมือ
อันนี้มันช่องใครแล้วเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปให้ผู้ใดวะเนี่ย
เอามา
เอาเจ้าของช่องเอาคืนไปถ่ายคลิปใส่แล้วเอาไปถ่ายคลิปไปปาดยึดช่อง <laughs> ไอ้ดูลูกกิ้งนี้เนี่ยชัดแล้วเห็นบ่
นี่ อันนี้ตาม หลัก นี่ลูกกลมๆนี่ ที่พี่สดาถืออยู่นี่เนี่ย เพื่อนว่าลูกกิ้งพนะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ลูกกิ้งนะ พ่อกิ้ง เพราะน้องกีตาร์นอนอยู่บ้านบ่ได้มากิ้งอันนี้ พี่สดาเป็นคนกิ้งก็เลยเรียกพ่อกิ้ง
พ่อลองกิ้งให้ดูหน่อยดิ
นี่
ไม่ได้กิ้งอย่างนี้นะกิ้งกิ้งเลย
จริงเลย
เขามีเทคนิคการกิ้งเด้อ กลิ้งขึ้นเลยกลิ้งลง
ยิงขึ้นแล้วก็ยิงลงเลยครับ การทาสีนี่ตามผมได้
ผมเฮ็ดผู้เดียว
แมน
แค่ผู้เดียว
<laughs> ผมทาสีอยู่ผู้เดียวพุ่นนะ พุ่นน่ะย่าพุ่นมีแต่ของผมทาเบิดเด้พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะเอามันผู้ใดนั่งอยู่พุ่น
มือก็มาผู้เดียว
เรือนก็มาผู้เดียว <laughs> มีการเคืองกันเกิดขึ้น <laughs> เมื่อนั้นกระสาบปูนผู้เดียว นี่ อันนี้พ่อหลวงก็ตามเก็บสีเด้อนี่ สีที่แปรงไปไม่ถึง แปรงเขาไม่ถึงนะประมาณนั้นลูกกลิ้งเข้าไม่ถึงก็เลยใช้แปรงตามเก็บเอา เห็นบ่แล้วมืออาชีพได้แล้วกลิ้งไปฮอดที่แล้วเหรอ ผมเฮ็ดผู้เดียว โอเค บ่ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ ที่ดูคลิปดูโฆษณาเดี๋ยวพี่เพชรจะไปทำภารกิจต่อยังบ่ทันแล้วอยู่เวียก ไปรดน้ำต้นไม้รอบบ่าย ไปแล้วบ๊ายบาย